รวมไอเทมที่ทหารไทยยุคใหม่ควรจะมีครับ ในปัจจุบันเนี่ยชีวิตเราก็เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่เว้นแม้แต่วงการทหารครับที่มีการอัปเกรดอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง เพื่อให้ทหารเนี่ยปฏิบัติภารกิจได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย และถึงแม้ว่าทหารยุคป๋าๆเนี่ยแกอาจจะเหยียดกันว่า ทหารยุคนี้เนี่ยมันกระจอกเพราะว่าพึ่งอุปกรณ์เยอะเกิน สมัยอ้ายเนี่ยหลายกว่านี้ก็ต้องปล่อยแกไปแล้วกันครับเอาเป็นว่าวันนี้ครับ Valor Story ได้รวบรวมอุปกรณ์ขั้น standard แบบ basic โคตรๆมาให้ชมกันครับมาดูกันว่าทหารไทยเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
ฟังโฆษณาซักแป๊บครัช
Valor พี เอ็กซ์ Standard Operation Shirt มาพร้อมกับนวัตกรรมการดีไซน์ที่ระบายอากาศได้ง่าย กับช่องระบายอากาศด้านข้างลำตัว แห้งอย่างไว ใส่สบาย พร้อมลุยภารกิจทุกรูปแบบ เนื้อผ้ายืดหยุ่นเหมาะทุกการเคลื่อนไหว ใส่ใจทุกตะเข็บตัดเย็บด้วยคุณภาพ หากใครสนใจช่องทางสั่งซื้ออยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วครับ Valor พี เอ็กซ์ จาก Valor Tactical หนึ่ง แว่นตากันสะเก็ดครับ ถึงแม้ว่าหลาย ๆ หน่วยเนี่ยอาจจะไม่มีนโยบายให้กำลังพลสวมแว่นตา อาจจะเพราะว่ามันดูไม่เรียบร้อยหรือว่าเพราะอะไรก็ไม่ทราบครับ แต่ว่าแว่นตากันสะเก็ดเนี่ยควรจะถูกบรรจุอยู่ในอจยของทหารด้วยซ้ำเพราะนอกจากมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องยืนรวมแถวตากแดดแบบตาหยีๆแล้วเนี่ยแว่นกันสะเก็ดที่ได้มาตรฐาน จะป้องกันดวงตาของเราจากสะเก็ดกระสุนสะเก็ดระเบิด อุบัติเหตุจากการยิงปืน หรือว่าการออกฝึกภาคสนามได้ดีเลยครับซึ่งแว่นกันสะเก็ดดีๆที่ต้องซื้อเนี่ยก็มีที่ร้าน Valor เลยครับมีหลากหลายแบบให้เลือกซื้อครับ จะใส่ออกฝึกก็ดี หรือว่าพี่ๆเนี่ยจะใส่แอคสาวก็ยังได้ครับ สอง หูฟังหรือว่า earplug การที่ทหารใส่หูฟังหรือ earplug ตอนยิงปืนเนี่ยนับว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้หูของเราไม่หนวกก่อนวัยอันควรครับ แถมยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายครับ ทั้งต่อวิทยุฟังเพลง หรือว่าสามารถฟังเสียงรอบข้างได้ดีขึ้น อย่างกับมี Spider Sense ยังไงอย่างนั้นเลย หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้หูฟังเนี่ยก็อย่างน้อยใช้ earplug ก็ยังดีครับ และแน่นอนครับทั้งหูฟังแล้วก็ earplug โกโก้เนี่ยร้านเราก็มีขายอีกแล้วครับแหม่ไปเลือกตามกันได้เลยนะครับ สาม เป้สนามที่ทันสมัย เป้สนามที่ทหารบกส่วนใหญ่ยังใช้กันอยู่เนี่ยถ้าข้อมูลไม่ผิดนะครับมันเป็นโมเดลที่ใช้กันตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามนู่นแหละครับซึ่งถ้าใครถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเป้สนามก็มีการพัฒนาไปไกลมากแล้วครับทั้งบรรจุของได้มากกว่า support หลังแล้วก็เอวได้ดีกว่าแถมช่วยลดการบาดเจ็บต่อกำลังพลได้มากกว่าเป้แบบเก่าเยอะซึ่งสมควรอย่างยิ่งครับที่จะเอามาบรรจุแทน rucksack นั่นเองครับซึ่งปัจจุบันครับบางหน่วยก็ได้รับแจกเป้แบบใหม่ให้กำลังพลไปบ้างแล้วแต่ว่าครับถ้าใครยังไม่มีใช้แล้วอยากมีอยากได้บ้างร้านเราเนี่ยก็มีจำหน่ายอีกแล้วครับมีให้เลือกหลายแบบหลายลิตรหลายสไตล์แต่ว่าถ้าผบชาท่านไหน say goodbye เนี่ยก็เอาไปแอบใช้ตอนไม่ได้รวมแถวก็แล้วกันครับอีอีสี่ แพทหรือว่าอาร์มบอกฝ่าย ปัจจุบันครับหลายๆหน่วยเนี่ยก็ยังคงใช้ผ้าพันคอเป็นสัญลักษณ์บอกฝ่ายอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่ก็มีอีกหลายหน่วยเลยครับที่ทางผบชาเนี่ยท่านมีนโยบายเปลี่ยนมาใช้แพทแล้วก็อาร์มในการบอกฝ่ายแทน ซึ่งดูแล้วมันก็คล่องตัวกว่าผ้าพันคอแน่ๆแหละครับ แถมเวลาฝึกร่วมกับชาติอื่นเนี่ยก็ดูทันสมัยเหมือนประเทศอื่นเขาด้วยนั่นแหละครับเอาเป็นว่าพูดจากใจก็คือผมสนับสนุนให้ทุกคนใช้แพทครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าร้าน Valor ของเราเนี่ยรับทำแพทแถมรับออกแบบด้วยนะเฮ้ยท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ห้ารองเท้าเท่ๆหน่อยครับ คือรองเท้า jungle ของหลวงเนี่ยมันก็ดูดีเลยทีเดียวครับ ใส่รวมแถวก็ได้ ใส่ฝึกก็โคตรดี ขัดเงาทีแสงส่องสะท้อนหูตาแตกกันทั่วหน้า แต่ลองคิดดูนะครับว่าจะดีแค่ไหนถ้าเรามีรองเท้าที่ทั้งเท่ น้ำหนักก็เบา เหมาะกับการเคลื่อนที่ตามภูมิประเทศ มันจะดีขนาดไหนล่ะครับ เก็บรองเท้าเงาๆไว้ใช้รวมแถว แล้วเลือกใช้รองเท้ายุทธวิธีที่สร้างมาเพื่อให้เราใช้เข้าตีข้าศึกออกไปฝึกกันเถอะครับ พูดมาขนาดนี้แล้วผมก็ต้องบอกว่า และถึงแม้ว่าผบชาบางท่านจะไม่ถูกใจ แต่สำหรับกำลังพลทหารไทย เชื่อว่าต้องกดไลค์กันทั่วหน้าแน่ๆ แล้วทุกท่านล่ะครับ คิดว่าทหารไทยยุคใหม่ควรจะอัปเกรดไอเทมอะไรนอกเหนือจากนี้บ้างก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนก็แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีครับ
Valor Tactical ประกาศเตือนภัย ประกาศเตือนภัย ประกาศเตือนภัย
ขณะนี้มีมิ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 จฉาชีพแอบอ้างนำชื่อ Valor Tactical ไปขายสินค้าในช่องทางออนไลน์
ประกาศเตือนภัย
เราจึงขอให้ลูกค้าที่น่ารักทุกคนที่ไม่ได้มาซื้อที่หน้าร้านโปรดโปรดโปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อโปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อโปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อ
ประกาศเตือนภัย
ขณะนี้มีมิจฉาชีพแอบมิจฉาชีพฉาชีพ
มิมิ มิ ประกาศเตือนภัย
โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อ
ประกาศเตือนภัย
บัญชีบัญชีบัญชีการโอนมีแค่บัญชีของบริษัทเท่านั้นมิจฉาชีพทางบริษัทไม่มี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 นโยบายตัวแทนการขายไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้นสิ้นมิจฉาชีพแอบอ้างสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางร้าน
นั้น ไม่ไม่ ก่อนสั่งซื้อ สิ้น สิ้น
Valor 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 Tactical Store com
เวเลอร์ ประกาศเตือนภัย
หรือ Facebook Valor Tactical Store หรือโทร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 ตามเบอร์ที่ขึ้นตรงหน้านี้โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนสั่งซื้อและห่วงใยลูกค้าที่น่ารักทุกคนค่ะ
ค่ะ ด้วยรัก ประกาศเตือนภัย